สวัสดีค่ะ แกงยอดบักพร้าวค่ะ อันนี้ยอดบักพร้าวอ่อนเลยค่ะ อันนี้สันในไก่ค่ะ อันนี้เห็ดเฟียง หรือว่าเห็ดฟางเนาะค่ะ ดอกเล็กๆ เอามาแทนเห็ดเผาะ บ่มีเห็ดเผาะเนาะค่ะ สิแกงเป็นแกงคั่ว แกงยอดบักพร้าว ใส่เห็ดเฟียง ใส่ไก่เนาะค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าซอย เป็นเมนูอีกมื้อนี้ จัดแกงเผ็ดหรือว่าแกงคั่ว เฮ็ดแบบแกงคั่ว อันนั้นเห็ดเฟียงนี่คือเห็ดแทนเห็ดเผาะเฮาเนาะค่ะ แซ่บๆ อีก เดี๋ยวก็สิปรุงสิผัดเลยเนาะค่ะ เฮ็ดเลยจัดการเลยเนาะค่ะ ตอนผัดบ่ได้วิวให้เบิ่งค่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดหลายอย่าง บ่มีตากล้องให้ <coughs> มาวิวเอาตอนใส่เห็ดก็แล้วกัน ใส่เห็ดใส่ยอดบักพร้าว ปกติต้องแกงใส่เห็ดเผาะเนาะ แกงอ่อม เห็ดเผาะบ่มี ใส่เห็ดเฟียงดอกเล็กๆ หอมกะทิค่ะ แปลกเนาะ คนไทยเอิ้นแกงอ่อม แกงคั่ว บ่ได้ลืมไป แกงคั่ว แกงคั่ว ใส่กะทิ ขอโทษค่ะ เว้าผิดค่ะ แกงเผ็ดก็แม่นน่ะเนาะ แล้วแต่คนสิเอิ้น แต่แกงคั่วเขาสิใส่น้ำน้อยๆ ใส่น้ำเขาเอาเจาะ เขาเอิ้นแกงคั่ว ใส่พริกซอย สิออกหวานๆ หน่อยเนาะค่ะ ใส่ไอ้น้ำตาลปี๊บไปนิดนึง สิออกหวานๆ หอมๆ หอมกะทิ หอมมันๆ แกงคั่วยอดมะพร้าวอ่อน ใส่เห็ดฟาง ตักราดข้าวร้อนๆ เนาะค่ะ เจริญอาหารดีค่ะ ยอดบักพร้าวยอดลานเนาะ สมัยก่อนเนาะ ไปอยู่ดงลาน สมัยตั้งแต่สมัยที่ยังมีป่าดงดิบเนาะ สมัยก่อนน่ะ แถวอำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพู อำเภอ อิหยังล่ะ ขึ้นไปทางเพชรบูรณ์แหม ทางหล่มสัก ทางภูกระดึง ผานกเค้า ทางพุ้นน่ะ แต่ก่อนเฮาไปอยู่มาเบิดละเด้อค่ะ คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น ถึงบอกว่าพลัดถิ่น ไปแต่สมัยตั้งแต่ยังเป็นป่าดงดิบ ไปซุมื้อนี้จำบ่ได้ละค่ะ มันเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเบิด ภูเขาก็เป็นภูเขาหัวโล้นเบิดละ ไปบุกเบิกตั้งแต่สมัยแต่กี้ ต้นลานเนาะ ดงลานมันสิมีแต่ต้นลาน เขาเจ้าตัดยอดมันลงมา มาลาบกินแซ่บแซ่บ มันสิออกขมๆ หน่อยๆ พี่สาวลาบให้กินเนาะ ไปอยู่กับพี่สาวแต่กี้ แซ่บ ยอดคือยอดบักพร้าวจั่งซี้ละ อ่อนอัวรัว ต้นลานมันต้นใหญ่เนาะ มันต้นใหญ่กว่าต้นบักพร้าวเนาะ สมัยแต่กี้ไปอยู่ก็อยู่แบบกระต๊อบเด้อค่ะ มุงใบลาน แอ้มใบลาน เป็นป่าลาน เขาเอิ้นดงลาน มันเป็นป่าเป็นดงเลย ถ้าเข้าไปลึกๆ ไปในภูเขาจั่งซั้น มันสิเป็นป่าดงดิบ มีสัตว์ป่าเด้อค่ะ สมัยก่อน มาคิดเบิ่งซุมื้อนี่ โอ้ย เฮาอยู่ได้จั่งใดวะ เป็นตาย้าน ตาย้าน พี่สาวปล่อยให้อยู่กับหลาน เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นกลับบ้านเนาะ กลับมาสุรินทร์เนาะ เฮาอยู่กับหลานสองคนอยู่เทิงภูเขาเนี่ย เฮาก็อยู่ไฮ่ไผไฮ่มันเนาะ สมัยแต่กี้เนาะ ไปเผาไฮ่เนาะ เฮ็ดกับข้าวแล้วเว้าไปถึงยอดบักพร้าวยอดลาน จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม แซ่บๆ นำกันค่ะ แกงคั่วยอดบักพร้าวอ่อนใส่เห็ดเฟียง เห็ดฟาง ดอกเล็กๆ ค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ